วันนี้ชวนเข้าเรื่องหมวดงมงายกันค่ะ หมวดงมงายของกิฟมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์นี่ค่ะ อันนี้เป็นดวงเมืองที่กิฟดู วันนี้จริงๆแล้วกิฟตั้งใจจะดูดวงเนื่องจากว่าบังเอิญที่ครอบครัวที่บ้านกิฟเนี่ย <laughs> มีโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะ launch ออกไป ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมาดูดีกว่าว่าวันไหนที่เราจะ นำออกสู่สาธารณะแล้วมันจะแบบเฮงๆนะ พอมาดูแล้วปรากฏว่ามีดาวที่น่าสนใจ ก็คือวันที่ 7 กันยายนที่จะถึงเนี้ยเป็นวันที่จะมีจันทรุปราคา เต็มดวงและมองเห็นได้ที่กรุงเทพด้วย พอมาดูที่เห็นตรงนี้ที่อยากเล่าเนื่องจาก กิฟอ่ะ ก็เกิดราศีกันย์ใช่ไหมดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวกับโชคลาภเป็นดาวลาภะของกิฟเนี่ยนะพอมันเกิดการดับก็หมายความว่าช่วงนั้นนะก็ไม่เหมาะแต่พอกิฟมาตอนที่กิฟดูฤกษ์อ่ะดันกิฟใช้ดวงเมืองตั้ง เพราะว่า อยากจะดูอย่างอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ ไปเห็นก็คือว่าในช่วงที่มีการดับของดาว บังเอิญ ช่วงนั้นน่ะดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนะเขาอยู่คู่กัน ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเสาร์และราหูเขาคือคู่มิตรใหญ่คู่นักเลงโตเลยและมันอยู่ ด้วยกันตอนนี้ก็คือพระเสาร์อ่ะ เขาถอยหลังแสดงว่าเขาต้องให้โทษก่อนเขาถึงจะให้คุณ ซึ่งโดยปกตินิสัยของพระเสาร์อ่ะ <laughs> เขาก็จะให้ความ พิสูจน์ความอดทนก่อนอยู่แล้วแต่พอเขาเดินแบบ เขาเรียกผิดจังหวะช่วงเวลาของเขานะคือจริงอ่ะดาวก็ควรจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแต่มันจะมีบางจังหวะที่มันอาจจะพักเดินเร็วหรือว่าถอยหลัง แต่รอบนี้มันเป็นการถอยหลัง พอมันเป็นการถอยหลังแล้วมันมาเจอกับคู่นักเลงใหญ่ก็คือคู่มิตรของเขาเนี่ย เขาก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบไม่คาดหมายเกิดขึ้นแต่ในช่วงเวลานั้น ถ้าเป็นดวงของเมืองอ่ะ แสดงว่า ในดวงเมืองเนี่ยดาวพระจันทร์หมายถึงประชาชน แสดงว่ามันมีอะไรบางอย่าง ที่จะต้องกระทบกระเทือนกับความรู้สึกประชาชนหรือเป็นสิ่งที่ประชาชนแบบไม่ได้รับความกระจ่างและอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคือ เหตุการณ์ที่อาจจะเป็นเหตุไม่คาดฝันอาจจะเป็นเกี่ยวกับ พวกเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเรื่อง เหตุการณ์ไม่นึกไม่ฝันที่อาจจะมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ซึ่งในดวง ที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณวันที่7แต่ในตามโหราศาสตร์เนี่ย จันทรุปราคาเนี่ย มีโอกาสเกิดได้ตั้งแต่ก่อน7วันที่จะเกิดจันทรุปราคาและหลัง7วันก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่1จนถึงประมาณวันที่14อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบจะทำให้ประชาชนมีสิทธิ์ตกใจ แต่มันมาจากเรื่องไหนล่ะถ้ามาดูว่าดาว7เป็นคนทับดาว7ก็คือพระเสาร์พระเสาร์ เสาทับลัคทับจันทร์จักรพันร้าย เกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนี ก็มีความ เกี่ยวกับเรื่องของความสูญเสีย ความสะเทือนใจ เพราะมันเกิดในภพของลาภะก็อาจจะเสียเกี่ยวกับเสียแบบ เสียผลประโยชน์เสียอะไรหรือเปล่าเนาะประชาชนเป็นคนเสียนะ หรืออันที่สอง ราหูอมจันทร์นะเพราะว่าดาว8ก็คือดาวพระราหูไปทับพระจันทร์ คือมันร้ายทั้งคู่เลยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ลอง แต่กิ๊บก็ยังไม่อยากจะกล้าฟันธงไปเรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับความรู้สึกอันนี้ก็เผื่อว่า ใครมีความคิดเห็นว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างก็ลองคุยกันดูเนาะซึ่งดาว7ในทางภพของเมืองเนี่ยมันหมายถึงการเมือง ดาวเลข7เนี่ยนะ และดาวเลข8มันเป็นเรื่องของหมายถึงลาภะ การเมืองมีลาภะ <laughs> โอเค คราวนี้ ก็จะมา อีกอันนึงที่จะคุยกันก็คือ พอเราไปถึงเรื่องการเมืองใช่ไหม ก็ไม่ใช่เรื่องความบังเอิญหรอกกิ๊กก็ไปดูข่าวเรื่องการเมืองเหมือนที่ทุกคนดูกันนะเพราะตอนนี้เราก็ นายกอุ๊งอิ๊งก็คือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเราก็มีการต้องรอว่าใครจะมาเป็นแคนดิเดตแล้วก็มีการเลือกแคนดิเดตต่อไปทีนี้มันจะมีอันนึงที่ พรรคส้มอ่ะอุ้ยอะไร เขาเสนอขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าจะให้เขาไปยกมือให้มันจะมีข้อเสนอ1ข้อก็คือว่าหลังจากเลือกเสร็จแล้วภายใน4เดือนนั้นน่ะต้องยุบสภา กิ๊บอันนี้กิ๊บต้องบอกก่อนนะว่า กิ๊บ ไม่อยู่ข้าง สีใดๆเลย ก่อนหน้าที่กิ๊บอ่ะ จะ เป็นแค่ประชาชนที่เห็นว่าการเมืองคือการเมืองกิ๊บเคยมีความรู้สึกอินกับการเมืองมาก่อนแล้วเมื่อเราโตขึ้นเรากลับรู้สึกว่าเราต้องอินกับชีวิตของเราก่อนเพราะว่าเวลาที่เราไปอินกับการเมืองเนี่ยมันจะทำให้ใจเรามีทั้งความแบบถ้าถูกใจก็ดีใจถ้าไม่ถูกใจเราก็จะรู้สึกแบบโกรธหรือว่าผิดหวังฉะนั้นพอกิ๊บโตขึ้นมาเนี่ยระดับหนึ่งแล้วกิ๊บเลยรู้สึกว่า คนที่มาเล่นการเมือง เขามาเพื่อเล่นการเมือง เราไม่มีทางวัดความจริงใจจากคนที่มาเล่นการเมืองได้ฉะนั้นกิ๊บจะวิเคราะห์ สถานการณ์การเมือง โดยใช้ตัวกิ๊บและทัศนคติของกิ๊บอะ เป็นคนกำหนดเองโดยที่ไม่ได้สนใจว่า ถ้าเพื่อนฉันบอกว่าคนนี้ดีแล้วฉันต้องคิดว่าเขาดีตามหรือถ้าบอกว่าคนนี้ไม่ดีฉันต้องรู้สึกว่าคนนี้ไม่ดีแต่สารตั้งต้นที่กิ๊บมีตอนนี้กิ๊บจะหมายถึงว่าอะไรมันดีที่สุด กับสถานการณ์นี้และประเทศชาติของเราเพราะว่าภายใต้ของนักการเมืองที่มาเล่นการเมืองเนี่ย กิ๊บจะมีทัศนคติที่ว่าเมื่อเขามาเล่นฉะนั้นมันจึงไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรอยู่ตรงนั้น เมื่อวานเนี้ยเขาอาจจะทะเลาะกัน วันเนี้ยเขาก็ดีกันได้แล้ว ฉะนั้นเราจะมองแค่ว่าเรื่องที่เขายกมามัน มีประโยชน์จริงๆไหมต่อประชาชน ถ้าถามกิ๊บว่าในขณะนี้ ในระหว่างที่เรามีศัตรูที่เป็นเพื่อนบ้านที่มองเราว่าเป็นศัตรูและกำลังหันปากกระบอกปืนมาหาเราอ่ะมันไม่เหมาะสมในความเห็นของกิ๊บนะที่จะมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ และภายใน4เดือนเนี่ย นายกคนใหม่จะทำอะไรได้แล้วถ้าเกิดมาภายใน4เดือนแล้วยุบเนี่ย มาทำอะไร ประโยชน์ของใคร ประโยชน์เรื่องอะไร แล้วมันก็ไปสัมพันธ์กับดาวที่ว่ามันจะมีอะไรที่ มีความลับหลังประชาชนอยู่ ตามดาวนะกิ๊บไม่ได้บอกว่านักการเมืองเข้ามาลับหลังตามดาวมันคือในวันที่เกิดจันทรุปราคา พระจันทร์หมายถึงประชาชนเมื่อมีเงาของ อะไรมาบังพระจันทร์ไม่ให้ส่องแสงมันหมายถึงสิ่งที่ประชาชนถูกปิดหูปิดตา 2สิ่งที่ประชาชนได้รับผลกระทบทางจิตใจ และ3ได้รับ ผลกระทบทางร่างกายได้ด้วยโอเคอันนี้ก็คือจะเล่าก่อนว่าไม่ได้มีอคติกับใครแต่ว่ามีความเห็นแบบนี้ ถ้าเปลี่ยนนายกแล้วภายใน4เดือนข้างหน้าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้น การยุบสภาเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บให้ดูตรงนี้นะดาวคือ <laughs> แบบว่ากราฟิกมือทำมือของกิ๊บมันอาจจะแบบนี้นะให้ดู เลขตรงนี้ที่กิ๊บวงกลมไว้เนาะเลข7พระเสาร์เลข5ถ้ามันอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันหมายถึงว่าโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงยังคงอยู่แต่ถ้าเกิดดาวใดดาวหนึ่งมันย้ายไปที่อื่นแล้วโอกาสนั้นจะลดลงเรื่อยๆ ช่วงที่มันมีโอกาสในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือยุบสภาเนี่ยมันอยู่ในช่วง 23 เดือนธันวาคม จนถึง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็คือมีระยะเวลาแค่ในช่วง2เดือนนั้น <laughs> ก็คือจะยุบสภาต้อนรับปีใหม่เลยเหรอ <laughs> หรือว่า รับวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จำง่ายๆนะมันมีแค่ช่วงเวลานั้น ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ4เดือนไหมที่จะทำแต่ถ้าเกิดว่ามันเลยระยะเวลานั้นไปแล้วอะโอกาสที่จะยุบสภา มีได้น้อยสุดๆไปเลยคือถ้าผ่านพ้นเวลาพวกนั้นไปแล้วอันนี้กิ๊บดูตามดาวนะ และ อีกอันนึงในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าคนจะ คือตอนนี้ไม่ต้องมีใครมาบอกเราหรอกว่าเศรษฐกิจมันดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราสามารถ รู้ได้จากการใช้ชีวิตของเราอย่างกิ๊บอะกิ๊บก็รู้สึกเลยว่าของมันแพงขึ้นทุกอย่างแล้วกิ๊บก็ต้องมีการปรับตัวใช้เงินอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบให้มันเหมาะกับสภาพความเป็นอยู่ของเราแล้วก็ไม่ลดคุณภาพชีวิตเราจนเกินไปแต่มันก็มีการต้อง ลดค่าใช้จ่ายลง อย่างเห็นได้ชัดและของที่เราซื้อก็มีราคาแพงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อ่ะคราวนี้ทุกคนน่ะก็จะบอกว่า ดาวที่แบบน่ากลัวมากๆก็คือดาวร้ายเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์กับพระราหูเนาะ เขามารวมตัวกันถ้าเขาให้คุณเขาให้คุณสูงมากแต่ถ้าเขาให้โทษเขาให้โทษค่อนข้างแบบ หนักมันจะเป็นประมาณเหมือนแบบเพื่อนชวนไปเสียน่ะ ในลักษณะนี้นะเนื่องจากพระเสาร์ถอยหลังมาแล้วมาจับมือกับพระราหู การถอยหลังอ่ะมันมักจะไม่ได้ชวนกันไปเรื่องดีไง <laughs> เรื่องอะไรล่ะแล้วพระราหูหมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา มันจะเกิดขึ้นไหมอ่ะ <laughs> แบบคาสิโนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าถามว่า เรื่องคาสิโนอ่ะถ้าประชาชนทุกคนนะ ในประเทศไทยเนี่ยไม่เห็นด้วย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ น้อยนะ เพราะว่า อีกสักพักนึงเนี่ยในช่วงที่กิ๊บบอกว่า จะมีการ ถ้ามีโอกาสจะยุบสภามันจะยุบได้ก็คือ23ธันวาจนถึง14กุมภาใช่ไหมแต่ในช่วงหลังจากนั้นไปอ่ะดาวมันจะมีการเปลี่ยนตำแหน่ง ฉะนั้นพอดาวมันเปลี่ยนตำแหน่งมันก็จะมีอะไรที่มาช่วยเหลือเราและในดวงเมืองของเราเนี่ย พวกบ่อนคาสิโนมันหรือว่าเกี่ยวกับการ สีเทาพวกเกี่ยวกับการพนันน่ะพูดง่ายๆมันถูกวางไว้ในฤกษ์ของดวงเมืองคือภพวินาศฉะนั้นมันจะต้องอยู่แบบลับๆมันจึงจะขึ้นมาไม่ได้เพราะถ้ามันขึ้นมามันอาจจะ คือมันขึ้นมายากอะเอาง่ายๆแต่ไม่ได้หมายความว่าจะการันตีว่าขึ้นมาไม่ได้แต่ว่าดวงเมืองที่ผูกไว้อะก็คือดาว พระราหูเนี่ยจะอยู่ในภพวินาศ อ่ะค่ะแต่ว่า <laughs> ก็อีกนั่นแหละ ตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์ ดาวพระเสาร์น่ะก็ย้ายเข้าภพวินาศอีกซึ่งก็ไปเจอกับพระราหูเดิมตอนแรกเจอกับพระราหูจรอยู่ไปเจอกับพระราหูเดิมอีกข้างในภพวินาศ ถ้ามองในเรื่องไม่ดีมันอาจจะมีเรื่องที่แบบ ไม่ถูกใจประชาชนเกี่ยวกับเรื่องคาสิโนละกันแต่ มันยังมีเรื่องดีเรื่องดีคืออะไรรู้ไหมคะเรื่องดีก็คือ เราจะมีการเห็นความสำคัญของด้าน IT AI หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ อินเทอร์เน็ตแวดวงวงการ สายโปรแกรมเมอร์หรือว่าสายเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างมากขึ้นเพราะว่า ดาวพระราหูเนี่ยนอกจากจะแปลว่า เรื่องของการพนันได้แล้วมันยังเป็นเรื่องของ IT ได้ด้วยและ มันยังเป็นเรื่องของ แวดวงความ บันเทิงก็คือเรื่องแบบ เรื่องการผลิตภาพยนตร์เรื่อง เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับแบบวงการบันเทิงหรือว่าความแบบ บันเทิงอะ ภาพยนตร์ละครเนี่ยมันจะมีการกลับมาเฟื่องฟูได้อีกถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในภพวินาศแต่มันไม่ได้ ทายเสียอย่างเดียวนะมันก็คือยังมีเรื่องนี้ที่ดีอยู่ก็ถ้าเกิดว่าใคร กำลังคิดว่าอย่างเช่นเด็กๆอ่ะยิ่งถ้าเป็นเด็กๆอ่ะกิ๊บยังแนะนำเลยว่าช่วงนี้ถ้าเกิดยังจะมองหาว่าแบบเอ้ยอนาคตอยากทำอะไรกิ๊บยังแนะนำว่าสาย IT อ่ะยังเป็นสายที่แบบค่อนข้างขาดแคลนอยู่มากจากประสบการณ์จริงที่พวกกิ๊บทำงานในสาย IT เนี่ยเรารู้เลยว่าเราหาคนที่มี เขาเรียกว่าไง คุณภาพอ่ะ ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าคนที่มีคุณภาพมากๆอ่ะเงินเดือนจะสูงมากๆแล้ว บางทีเขาก็จะเป็นลักษณะของการสมองไหลก็เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ต้องมีการสมองไหลเนี่ยรัฐบาลก็จัดเก็บรายได้ จากวงการนี้ได้อีกการเรียนเทคโนโลยีในประเทศไทยเนี่ยมันมีช่องทางค่อนข้างน้อยกิจกรรมที่กิฟกำลังจะทำ ในประมาณปลายเดือนเนาะเพราะว่ากิฟดูดวงแล้วว่าในช่วงกลางเดือนนี้ ปล่อยออกไปยังไม่ดีก็คือ <laughs> ก็เลยจะไปปล่อยในช่วงปลายเดือนซึ่งก็ถ้าใครมีโอกาสได้ติดตามกันก็เชิญนะคะก็เดี๋ยว ในช่วงปลายเดือนเราก็อาจจะมีการอัปเดตขึ้นมาแต่เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการทำคอร์สฉะนั้น ก็เลย ยังไม่ได้ปล่อยคอร์สออกไปก็ถ้ามีโอกาสเพราะว่ายังไงมันมีคอร์สฟรีด้วยอันนี้เพราะว่ากิฟหนึ่งในการทำคอร์สตรงนี้คือนอกจาก แน่นอนว่ากิฟหวังรายได้แต่ อันที่สองคือกิฟอยากให้ประเทศเราอ่ะมีเด็กที่มีความรู้ความสามารถที่เป็นคนด้อยโอกาส ให้มีโอกาสได้ลองชิมลางดูว่าโปรแกรมเมอร์เริ่มต้นน่ะเรียนยังไง คือเริ่มต้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณ happy กับคอร์สที่เราให้ฟรีเนี่ยคุณสามารถเรียนต่อ โดยที่ไปศึกษาจากช่องทางอื่นได้โดยไม่เสียเงินได้เลยเพราะว่าพื้นฐานที่ให้น่ะ คุณสามารถเขียนโปรแกรมได้ด้วยอันนี้ก็คือให้ฟรีนะ แต่ว่าเหมือนป๊อปบอกว่าจะมีระยะเวลาจำกัด ก็แต่ว่าคิดว่าน่าจะปล่อยนานอยู่น่าจะหลายเดือนจำกัดนะก็อยากให้แบบใครมีคนที่สนใจเรื่องนี้ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะคะ Ducky Coder เดี๋ยวกิฟจะใส่ลิงก์ไว้ในช่อง description นะคะเผื่อจะเข้าไปรอติดตามช่องดูก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณสักช่วงปลายเดือนก็อาจจะมีมาอัปเดต หลังจากที่ไม่ได้แบบนานมากเนื่องจากงานยุ่งมาก อยู่สาย IT ทำงานกับแวดวง IT มาแต่ว่ากิฟก็ยังมีความงมงายเรื่องกับโหราศาสตร์ถามว่ากิฟเชื่อ 100% ไหมมันไม่ได้เชื่ออย่างที่บอกว่ากิฟดูพวกนี้ให้มันเป็นกรอบความคิดของเราไม่ใช่กรอบข้อมูลว่าถ้ามันเกิดอย่างนี้เหตุการณ์นี้เราจะรับมือยังไงหรือว่าเหตุการณ์นี้ยังไงอะไรเงี้ย บางทีก็แบบแบ่งรับแบ่งสู้ในการเชื่อไม่เชื่ออย่างเช่นในเรื่องของการจะปล่อยคอร์สเอ้าเอ้ยแบบถ้าเขาบอกว่าปล่อยออกมาแล้ว ช่วงนั้นจันทร์ดับหมายถึง ลาภะเลยนะในดวงของเราอย่างเงี้ยเป็นลาภะมันดับมันจะดีหรือว่าก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนออกไปอีกหน่อยก็ได้เนื่องจากว่ายังไงหลายๆอย่างมันก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ดีแต่ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะใครมีความเห็นยังไงอยากให้กิฟทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องดวงไหมก็ลองพิมพ์กันเข้ามานะคะอย่าลืมแวะไปให้กำลังใจ Ducky Coder ด้วยนะคะช่องที่จะทำให้คุณเขียนโปรแกรมได้ง่ายๆค่ะเดี๋ยววันหลังกิฟมาเล่าเรื่องประวัติของป๊อปว่าทำไมป๊อปถึงอยากจะทำให้คน ไม่มีโอกาสสามารถ ลองชิมลางดูก่อนได้เนื่องจากป๊อปเป็นคนขาดโอกาสมาก่อนค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ